ช่องละครังทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเอาทางหุ้นดาวโจวนอเมริกาและรอบปกติของแม่ดำอยู่วันที่22กระะกฎาคม2568แนวทางเื้นนี้วิ่งรูด4กับ8จาะ40่อ40 41เน้น46 49จาะ8ปเน้น81 และ8 9ชุด3ตัว5 4 8ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยมาดามยูเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงตังๆ ถูกไวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ